พี่น้องจะแต่งตัวรอไปเริ่มงานหรือยังยังเลยครับผมยังเลยครับ ต้องหาเรื่องหาชัยก่อนครับ ช่วงนี้พักร้อนกันนะครับผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ ก็โอ้ถ้าไปวันนี้ใครไปวันนี้ก็มีเปียกแน่นอน ไม่ได้เห็นเป็นน้อง ปลาโป่งในลานแสดงคิดถึงนะจ๊ะขอบคุณครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยี่ยมปลาให้ดูครับพี่น้องเห็นคอมเมนต์พี่วันไหมครับ เยี่ยมเห็นคอมเมนต์พี่วันไหม เห็นครับสวัสดีครับพี่เล็กมาโอ้พี่วัน บางบางคอมเมนต์ก็ไม่เห็นนะครับ